หนองในเป็นอาการของโรค
ชั่วโมงเรียนต้องตั้งใจเรียน
ที่เกิดขึ้นจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อาการของหนองในก็คือแสบจี๊ดจี๊ดเวลาฉี่ มูกไหลแสบสุด
มีแสบด้วยล่ะ
ๆผู้หญิงก็เหมือนกันนั่งฉี่ก็แสบสุดๆ
อาจารย์ครับ
ไอ้นี่มีพิรุธ
อาจารย์ครับ มันเป็นอย่างนี้ใช่เลยไหมครับ
ใช่
งั้นขออนุญาตไปหาหมอก่อนนะครับ
อ้าวไหนเธอบอกว่าเธอปลอดภัยไง อาจารย์คะ ขออนุญาตไปหาหมอค่ะ
เฮ้ยไหนบอกว่าจะมีแค่เราคนเดียวไง อาจารย์ครับ ผมไปด้วยคนครับ
อาจารย์คะหนู ไปด้วยคน
เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องไกลตัว Love Care ให้บริการเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศฟรี เป็นความลับเป็นมิตร เป็นเพื่อนให้กับคุณได้
นี่ยังดีนะยังเหลือเธออีกคนหนึ่ง
เปล่าครับอาจารย์ ถ้าไปตรงนี้โรงพยาบาลคงเต็มครับ